นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ณ บัดนี้ ขอโอกาสนอบน้อมในพระธรรม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้เป็นวัน ศีล ซึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ปากันมา ตั้งใจ เพื่อว่าจะ ได้ ฟังพระธรรมเทศนา ธรรมตำนานโลกาหินีและตำนานพญาอินทร์ หรือว่าเป็นหลักคำหรือหนังสือ ซึ่งเป็นธรรมของครูบาเจ้าสีดาสิทธิโก ได้ ตานได้ได้เขียนร่วมกับ อดีตพ่ออาจารย์มัคคนายกคือพ่อหนานเมธา พ่อหนานเมธานี่ตามที่ทุกเจ้ามูมาเป็นละอ่อน คนที่ เลี้ยงทุกเจ้ามานี่ก็คือ แม่อุ้ยแดงเตจะใหม่พ่ออุ้ยจูเตจะใหม่ แล้วก็พ่อหนานเมธานี่เป็น พ่อของอุ้ยแดง ดังนั้น พอดีได้รู้ว่าอ๋อพ่อหนานเมธานี่เปิ้นเคยเป็นพ่ออาจารย์และเปิ้นเขียนกับครูบาเจ้าเขาเนี่ย ถ้าดูตาม ธรรมพวกนี้ก็ถ้าคิดเป็นพศนี่ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่า เปิ้นเป็นเจ้าวาดเริ่มแรก ดังนั้นทุกเจ้าก็เลยว่าเออวันนี้ทุกเจ้าก็เลยจะนำ ธรรมของตั้งที่ตั้งตามตั้งเขียนโดยเฉพาะแล้วครูบาเจ้าเขาก็ดีพ่อนานก็ดีเพื่อตั้งใจเพื่อห่วงลูกห่วงหลานห่วงชุมชน เพราะธรรมนี้มันไม่ใช่เป็นธรรม บดาย มันเพื่อนฮ้องว่าลาบลาบตัวนี้คือหนังสือ หนังสือตัวนี้มันเป็นอย่างไรคือตั้งแต่คนล้านนาประเทศเขาเนี่ย ที่ว่าได้ตั้งบ้านตั้งเมืองเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็คือเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก่อนเพิ่งก็ฮือ ไปเสาะเอาน้ำธรรมคำสอนส่งพระมหาเถระไปส่งพระเจ้าพระสงฆ์ไป ไปประเทศศรีลังกาไปประเทศอินเดียไปประเทศที่มีคัมภีร์ที่มีศาสนา ที่ไว้เพื่อก็เอามาให้ใส่ใบลานไว้ เพื่อก็มาเขียนมาให้เขียนสืบๆกันมา ดังนั้นเรื่องคำว่าใบลานตำราตัวเนี้ยมันมีตั้งแต่สมัย หลายพันปีมาแล้วก็คือตั้งแต่พระเจ้าไว้ศาสนาปบโคนเฮามันกลัวลืม มันจะเป็นต้องได้จดบันทึกไว้มันต้องเขียนไว้ดังนั้นก็เลยก็เลยเป็นประเพณีจารีตที่เราสืบๆกันมา มาครูบาอาจารย์อรหันตาเจ้าสัพพกาเจ้าทั้งหลาย จะเขียนสืบๆกันมาแต่ในการเขียนนั้นมันไม่ได้มีความ ที่ว่าทิฏฐิ ไปอื่น ก็คือมีอย่างเดียวคือศรัทธาในพุทธะ ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าได้อู้ได้อย่างมาปุ๊บมันเป็นของเรื่องแท้เรื่องจริง มันจึงเกิดมันจึงมี เมื่อเราศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วเราศรัทธาในพระธรรมเจ้าแล้วศรัทธาในพระสังฆเจ้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นพลังพลังตัวนั้นก็คือการบำเพ็ญบารมีการสร้างบุญ ก็เหมือนทำทุกอย่างที่อาตมานำมาเทศน์เนี่ย เพราะบางอย่างนี้มันไม่ใช่ว่ามีในยุคเขานี่มันปียุคก่อนนั่นแล้ว ดังนั้นคนโบราณโบราณ บอกว่าคน สมัยนี้ก็ดีบอกว่าพ่อนานก็ดีพ่อน้อยก็ดีที่เปิ้นอู้กันเอาแบบเก่า เอาแบบอย่างเก่าของเพื่อจะได้ ก็เพราะว่าจารีตของเรานั้นมันสืบๆกันมาโดยเฉพาะแล้วบอกว่าเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสก็ดีอดีตพ่ออาจารย์ก็ดี ที่อยู่ในชุมชนบ้านกุโกงเนี่ยจะหันได้ชัดเจน เหมือนกับเหมือนกับเนี่ยที่เป็นตัวอย่างก็คือครูบาเจ้าสีดาสิทธิโกนะทั้งๆต้านได้รับเป็นเจ้าอาวาสยังค้นคว้าเพิ่งก็ยังตวยตามหอย เนี่ยแล้วมารุนมาครูบาที่ว่าที่เปิ้นเดินอย่างแท้จริงที่บรรละมาทิ้งก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าขาวปีครูบาเจ้าอุเทือนเปิ้นบรรละธรรม เปิ้นก็เก็บทำเขียนทำไว้ตลอดเพราะว่าเปิ้นกลัวว่าวันหนึ่ง เหตุการณ์เลวร้ายเนี่ยมันจะเกิดกับโลก เปิ้นก็เลยเตือนคนทั้งหลายว่ากินกินตันตัน อ่าเป็นจะเป็นละผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่โดยเฉพาะพระในบ้านเราเนี่ยพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าโดยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคือเชื่อ ของโบราณโบราณเนี่ยคือคือปุจงปุจา เพราะจะใดเพราะเหล่านี้มันจะเป็นบุญ บุญตัวเนี้ยมันรักษาเพราะอย่างเงี้ยจะได้จะให้เราเจริญเจริญก็คืออย่างไร บาดเจ็บบาไข้บาเป็นนั่นเป็นนี่บาเป็นนั่นเพราะว่าบุญมันรักษา คนเฒ่าคนแก่คนถึงบอกเราคือบุญรักษาเรื่องของใหญ่อย่างพบบุญรักษาบุญรักษา เพราะบุญตัวเนี้ยก็คือความดี เหตุใดพูดถึงว่าต้องการหาบุญ คนเราทุกอย่างต้องการชอบบุญเหมือนศรัทธาบางบางตั้งบางคนน่ะตื่นตั้งแต่ตีสาม อาบน้ำมานึ่งข้าวมาเก็บดอกมาสักปะบางคนนี่ตั้งแต่ตะวันแล้ว แต่ว่าเราไปหันไปนี่เสาะหันเสาะนี่ เพราะเราไปหาบุญ บุญนี่ก็คือความความทำความดีความเข้าใจของม่วน บางคนนี่จื่นใจใกล้วันศีลมานะโอ้ เย็นอกเย็นใจ เพราะเราต้องการบุญบุญรักษาก็คือว่าเราต้องการความเจริญความดีให้เกิดกับชีวิตของเรา อันนี้คนว่าบุญบุญ อ่าดังนั้นเหมือนกับเรื่องราวที่อย่างเราต้องไปสอบบุญก็เพราะว่าเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยในสมัยตั้งแต่สมัยก่อน เมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบปลายแสดงว่าความคิดที่ว่าคนเนี่ยเปิ้นหันแล้วว่าโอ้แปลว่าโลกมันจะโกลาหล อันนี้ธรรมพวกนี้เป็นหนังสือ ไม่ใช่ว่าเป็นธรรมดาเปิ้นฮ้องว่าหนังสือตำนาน โลกาหินี อ่าหรือว่าโลโลก ตำนานโลก ตำนานโลกนี่มันเกี่ยวข้องกับอย่างไรก็คือมันเกี่ยวข้องกับ การทำนายของโลกซึ่งในธรรมผูกเนี่ยเพิ่นเขียนไว้ เกี่ยวกับเรื่องกวางคำกับกระต่ายเผือก มีกวางคำตัวหนึ่งกระต่ายเผือกตัวหนึ่ง อยู่ทิศหนใต้กับทิศหนเหนือ ได้ถามกันไปมาเกี่ยวกับโลกไปตั้งหน้าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างไรโลกใบนี้ เนี่ย กระต่ายกับกวางได้ถามกันไป แล้วพวกก็บอกว่าเออมันมาได้แล้วเด้อต่อไปไปหน้าเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆนานามันจะเกิดขึ้นกับโลกโลกจะเป็นกุลาหล อ่าดังนั้น พวกก็ได้ได้บอกว่ามันเป็นจะได้พ่อถามกันไปถามกันมา นะมันก็พวกก็บอกว่าไปทางหน้าเนี่ยถ้าศาสนา มันได้สองปอน อ่าสองปอน ไปทางหน้าเนี่ยรอดปีสง่าปีเล้าปีเซตปีก้อย ในสี่ปีนี้คือเมตตาภาวนาคือกินคือตาน ปีก้อยนั้นแผ่นดินมันจะไหว เจ็ดตีเจ็ดวันเจ็ดตี และจะมีเสียงห้องดังเสียงจ้างห้องเจ็ดตี จะมืดเจ็ดวันตีหนึ่ง คนทั้งหลายจะได้ ห้องให้ตัวแผ่นดินยามนั้นผียักษ์ทั้งหลายสี่พันตัวก็จักมากินคนทั้งหลายหุงหาสัจจะหุงหาศีลบ่ได้ สัตว์ทั้งหลายก็จะได้ตาย เนี่ย คนที่ เปิ้นมาดีว่าจะไปเอาเข้าเอาของคือปั้มเป่ง ยังตานศีลเมตตาภาวนาคุณนาสัตว์นักๆเฮาก็จะได้พ้นจากภัยต่างๆอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เพื่อนได้กล่าวไว้ในธรรมผูกนี้ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ว่าตุ๊เจ้านำมาเทศน์เนี่ยก็คือเอาสาระที่มันเป็นสำคัญดังนั้นศรัทธาได้รู้ว่าบางคนบางตั้งบางคนถามว่าเอ๊ะตุ๊เจ้า เมื่อใดมันจะหยุดโควิดเมื่อใด แล้วตุ๊เจ้าก็พยายามค้นธรรมเนี่ยว่าที่เพิ่นเขียนในใบลานเนี่ยแต่ธรรม ตำนานโลกนี้ มันจะแปลกไปที่ครูบาเจ้าข่าวปีเขียนก็คือว่าที่นี่เพื่อจะเปรียบ คนบอกว่าโลกมีสามส่วน น้ำนี่มันนักกว่าดิน แต่มันจะเหลือส่วนเดียวที่มันจะเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันจะเหลือมันจะเหลือส่วนเดียวนะก็เลยว่าสามหุมห้า และในธรรมพวกนี้เพื่อนก็ได้เขียน ไว้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านเฮาคนเฒ่าคนแก่ที่เฮาจ้างอู้เล่นกัน โดยเฉพาะที่เขาถามว่า นกยางเหย ยังมามาเรียบคอก นะ ก็คือว่านกยางเหยสามมามาเรียบคอกป่าบะบ้วน ป่ายังจาบะบ้วนบ้วนหญ้ามันอุก หญ้าหญ้าอย่างมาอุกก็ว่างัว งัวบะกินงัวบะกัด งัวยังบะกินหญ้าเจ้าข้าบะปล่อย เจ้ายังบะปล่อยงัว ท่านจ้า เจ้าว่าโอ้ข้าเจ็บต้องก็คือเจ็บบัดข้าต้องเสีย เจ้างัวนี่บอกว่าเจ็บต้องนี่เป็นจะได โอ้เข้าบะสุก เข้าอย่างบะสุกจ้าหลัวมันจุ่มหลัวมันเปียก หลัวมันเปียกมันจุ่มเพราะจะได ก็เพราะว่าฝนตก ฝนอย่ามาตกหาหลัวกบเขียดมันห้อง กบเขียดไม่อย่ามาห้องหา ก็เพราะว่างูไล่กินข้า งูไปไล่กินกบเขียดยังไง งูก็เลยตอบว่า เป็นอาหารของข้าแหละ แล้วความหมายเนี่ยมันเป็นปริศนาธรรมที่ว่าเขียนในใบลาน ก็คือได้คือได้ขียุค โลกโกลาหลบัดนี้แหละ อันนี้ตามพระเจ้าอู้ตามธรรมที่ประจดไว้ ข้าวบะสุกนั้นคือว่าได้คนทั้งหลาย บ่ใจบุญ คือว่าใจบาป อัน บ่ แสวงหาบุญบ่แสวงหาสัพพุริสะ ในกาลบัดนี้ ก็คือว่าคนบ่เดียวมันมีคนที่คิดบ่ดีเพราะเขาบอกป้องเพลงมาตามศาสนา ก็จะพาจิตใจออกนอก จากธรรมพระพุทธเจ้า ในกาลบัดนี้ อันว่าหลัวจุ้ม หลัวเปียนั้นคือได้ มัชเถรธรรมหากแต่งมาในกาลบัดนี้ก็คือว่า คนเฮาเนี่ยถ้ามารักษาตัวดีๆเฮาก็จะจิตใจเฮาก็จะวุ่นวะวุ่นวายมันจะมีป่าปะป่าปะกำ มาครอบงำเบื่อเฮาหันตังดี ฝนตกนั้นคือได้เจ้าตนบุญจะลงมาตัดสขาดไปหน้า ก็คือว่าครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าขาวปีครูบาเจ้าเฮือนที่เปิ้น คือว่าตนบุญที่ลงมาตัดสขาดก็คือว่ามารักษาธรรมพระเจ้า กบเขียดห้องนั้นคือมันได้อย่าง คือว่าได้ความตายแห่งคนทั้งหลาย กบเขียดห้องนั้นคือได้ความตายแห่งคนทั้งหลายมาบัดนี้แล อันว่างูไล่กินเขียดนั้นคือได้กาละ หากแต่งมากาละบัดนี้ก็คือวันที่ครูบาครูบาอู้ฟังก็คือเป็นกรรมของเจ้าโลก เจ้าโลกจะต้องได้รับนี้เพราะคนไปแสวงหาบาปมาใส่ตัว อันนี้มันมันเป็น ตำนานที่เพิ่นบอกไว้ แล้วก็อันเนี้ย สิ่งเหล่านี้ ทำให้เราเห็นว่าครูบาอาจารย์ก็น้อยก็นานสมัยก่อนสมัยโบราณเพิ่นก็ตึงบอกไว้ในธรรมเขียนไว้ในธรรมว่า มันจะต้องเกิดขึ้น แต่ประเดี๋ยวนี้ที่ทุกเจ้าต้องเอามาอู้เพราะว่า มันมีหลักฐาน โบราณที่เพิ่นได้เขียนไว้เพิ่นห่วงลูกห่วงหลานห่วงบ้านห่วงเมืองห่วงศาสนาเพิ่นได้จดเพิ่นได้ไล่เพิ่นได้เออเพิ่นได้ล่างเพิ่นได้แต้มเพิ่นได้จานเพิ่นได้เขียนไว้ใส่เวลาเพื่อเราเอามาอู้มาเล่าเพื่อก่อนฟังว่า เนี่ยมันเป็นของเก่าโบราณที่เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้น แล้ววิธีแก้คือจะใด วิธีแก้ก็เหมือนที่ศรัทธาทั้งหลายได้มาวันพระวันศีล ก็คือเขามากินมาตาน มาป้อมเป่งเมตตาภาวนา ดูแลอุปถาก รักษาพ่อแม่รักษาผู้เฒ่าผู้แก่ คือฮักกันแปลงกัน อันนี้มันเป็นทางแก้ที่ว่าเราจะไป คือบุญรักษาเรา เพราะว่าเรื่องโลกโกลาหลเนี่ย มันแบบเจ้าว่ามันจบง่ายๆ เหมือนการศรัทธาได้ฟังที่พระเจ้าที่พระจดบันทึกไว้นะ มันจะต่อไปเป็นปีเป็นปีเป็นปีปีนั้นจะเกิดนั้นปีนั้นจะเกิดนั้น มันไม่ใช่ก็ว่ามีก็โควิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่ามีก็โรคอย่างเดียว มันจะเป็นทั้งดินน้ำไฟลมแผ่นดินไหวกันน้ำท่วมกันไฟไหม้กัน และสิ่งสำคัญที่สุดที่มันฆ่าเราไป ถึงวันถึงวันเนี่ย ก็คือโรคยาบาหาย โยโรคยามาหายมันมีนักมันไม่ใช่ก็ โควิดอย่างเดียวบะเร็งเอดส์โรคไตโรคสปะโรคโรคความดันโรคอะไรเบาหวานโรค โรคที่หมอยาคือเขามากินมาได้มันมาหาย มันไปคุมมันอันนั้นเพิ่นฮ้องว่าอันเนี้ย เพิ่นฮ้องว่าโรคตำนาน เพิ่นฮ้องว่าโรคยามาหาย ดังนั้นโรคยามาหายมันเกิดจากอย่างมันเกิดจากพิษ พิษมันได้คืออย่างคือว่าเขาเอาใส่เข้าปากของวันสามเตือสามเตือ เพราะของที่เขาผลิตขึ้นมาโรงงานกาของทุกสิ่งทุกอย่างมันเจือปนเข้ามานะพวกห้องพิษ ทุกอย่างมันเป็นพิษกับพ่อใจเพราะว่ามันมีสาร สารกันบูด นะสารเจือ สารเจือจางในอาหารเนี่ยสีแต่งถ้าโอ้มันงามพอจะลำแต่เข้าในปากนั่นแหละพวกห้องพิษ ดังนั้นเมื่อพิษตัวนี้เขากินไปวันสามเตือสามเตือสามเตือมันสะสม มันไปเล่นตั้งหัวเข่าก็เล่นตั้งปวดตั้งอกตั้งเจ็บนี่แหละอันเนี้ยมันเป็นโดยโดยที่หันชัดเจน เหตุใดที่พระเจ้าเอามาอุทธาความพระเจ้าก็ฟังธรรมอ่านธรรมมาโดยตลอดแล้วก็มาพิจารณาตามเหตุผลปัจจุบันอ๋อ มันได้ตัวนี้เพราะว่าคนเฮาเนี่ยถึงวันมันแปลงมันไม่ใช่เหมือนเฮาได้ปลูกเอง เฮาได้ชอบเองกินเองแล้วก็น้ำนี่เหมือนกัน มันแบบพิษได้อย่างไร ก็มันพ่นยาลำไยมันพ่นยาเข้ามันพ่นยาหญ้า ตั้งแต่บ้านโป่งนู่นน้ำมันไหลมาจากแม่แต่จางเข้ามามาสู่คลอง มันไหลจากกี่อำเภอกี่หมู่บ้านเข้ามาที่โต้งที่นามันมาลอมไหลออกไปลงสู่แม่น้ำดังนั้นป่าก็เป็นพิษ น้ำที่เราไปหดสวนหดเข้าหดเข้าในนา มันก็ต้องเป็นพิษเพราะมันเป็นสาร ดังนั้นคำว่าสารตัวนั้นน่ะ ผ่านกว่าคนบเก่าโบราณเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าห้องบะเร็งเอาเป็นอย่างนั้นเป็นสาร ลากสาร สารพิษนี่มันแห้งไม่แห้งเนี่ยถ้าเราเคยไปหันคนที่รักษาสารเนี่ย คนที่ยาสารเนี่ยจะทาจะหันมันมันแห้งมันลาก มันมันซับมันเป็นก้อนแข็ง มันเป็นนี่แข็งนั้นดังนั้นของเราเนี่ย น่าคนโบราณนี่จะไปว่าเพิ่นล้าสมัยก็ได้ แต่สมัยประเดี๋ยวมันฮ้องเป็นอย่างมันบอกว่าบะเลงเป็นบะเลง แต่บะเลงนั่นน่ะศรัทธาทั้งหลายไม่ใช่ว่ามันจะตายผู้อย่างบะเลงเนี่ยไม่ยิงก็มีสามสิบสองอย่าง ป้อใจก็มีสามสิบสองอย่างแต่ถ้ามันออกในจุดที่ตายคือตาย ถ้ามันออกในจุดที่บ่ตายก็คือบ่ตาย บะเลงนี่ตามที่ทุกเจ้าอ่านในปั๊บในในตำราโบราณนี่นะมันไม่ใช่ว่ามันตายแต่สิ่งที่มันบางคนไว้เป็นมะเร็งเนี่ยมันตาย บางคนเนี่ยที่มันตายเพราะอย่าง ชอบกินชอบตาน ชอบทำบุญสุนทานเมตตาภาวนา การภาวนานี่มันจำเป็นต้องเราจะได้มาวัดกันเดียวอยู่ไหนก็ได้ภาวนา อยู่บ้านก็ได้อยู่ต้งก็ได้แยกกันก็ได้อย่างก็ได้ ภาวนาตัวนี้ก็คือทำใจให้สงบทำใจให้สบาย เมื่อกษัตริย์จะหันว่าญาติโยมทุกเจ้าที่มาที่เนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยพวกก็มาทำบุญกับทุกเจ้าพวกก็มา เอาสมุนไพรพ่องเอากับไว้กำสาพ่อง และใจเพิ่นสบายสงบอาเจ้าก็เลยนำมาอู้มาจากเกี่ยวกับเรื่องโลกาหินีหลักฐานของโลกโกลาหลที่เกิดขึ้นและวิธีการแก้มันพบก็คือเอกสารที่ทุกเจ้าแจกไปพอมันมีคำแก้มาทุกเจ้าพิมพ์ได้แจกพระสถานไปอันนั้นคือคาถาในนี่แต่อันเนี้ยอู้สาระสำคัญ แต่ประเดี๋ยวเนี้ยที่มันน่ากลัวเพราะจะได้ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์มันจะเกิดไปได้ครับประเดี๋ยวปีอย่างศรัทธาทั้งหลาย ประเดี๋ยวปีเป้าเนาะ อ่าเป้า ใจเป้างีเมาสีไส้ สงาเมตสามเล้าเสไฟแสดงว่าในตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยภาวะของโลกที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแสดงว่ามันแห่งหลายปี ดังนั้นถ้าตามความเขียนบันทึกเนี่ยตั้งแต่ปีไก่ปีนับสุดกับปีสงาปีไก่ แต่ที่บนบอกไว้ดังนั้นมันไม่จบง่าย เมื่อมันไม่จบง่ายเป็นจะไดคือเฮารักษาตัวไฟตัวมัน รักษาตัวไฟตัวมันดีๆ แห่นเนื้อแห่นตัวอย่างคนประกอบว่าและโดยเฉพาะแล้วก็ให้เฮาปากับกินต่างๆธรรมดาที่ต่างเขาเนี่ยได้ทำได้ แล้วก็พอสำคัญจะเป็นละที่สุดก็คือพ่อพ่อพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีอายุ แล้วก็ เมตตาสัตว์เมตตาคนทุกข์คนยาก ก็คือคือความรักซึ่งกันและกันอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นการแก้ไป ธรรมตัวนี้ก็ถึงบอกเรามันจะสิ่งที่จะเหลือแต่ก็คือเมืองล้านนาเชียงใหม่ เพราะเมืองล้านนาล้านนาประเทศนี้เป็นที่ไว้ศาสนาก็คือมีธรรมใบลานมีจารีตประเพณีอยู่ดังนั้นเราก็จะได้รอดปลอดภัยกันในภาวะภาวะพัฒนานี้ดังนั้นธรรมเทศนาก็ดีธรรมบรรยายนี้ก็ดีทุกเจ้าก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร